สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดภาพวิคกี้ที่หลายคนไม่เคยเห็นรู้เลยทำไมเวียร์ตกหลุมรักหลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าคือเจ้าของหัวใจคนปัจจุบันที่อาจจะกำลังมีข่าวดีของพระเอกเบอร์หนึ่งช่องเจ็ดอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารถไปชื่อของวิคกี้สาวหมวยสวยน่ารักก็กลายเป็นที่สนใจไปทั้งประเทศใครๆก็อยากจะรู้จักเรื่องราวและชีวิตส่วนตัวของสาวสวยคนนี้กันให้มากขึ้นซึ่งตลอดหลายวันที่ผ่านมามีเรื่องราวของวิคกี้ได้ถูกนำมาตีแผ่ให้ได้ทราบกันไปแล้วว่าเธอนั้นเป็นใครมาจากไหนทั้งจบการศึกษาจากเมืองนอกดีกรีเกียรตินิยมอดีตเคยเป็นแอร์โฮสเตสแถมยังมีโปรไฟล์เลิศสื่อสารได้หลายภาษาอีกทั้งยังเป็นผู้บริหารบริษัทเครื่องสำอางและทำธุรกิจอีกหลายอย่างรวยระดับตัวท็อปแถมนิสัยดีอีกต่างหากล่าสุดก็มีเซตภาพใหม่ของวิคกี้ที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลซึ่งทำให้ใครหลายๆคนที่เห็นภาพเข้าใจได้ในทันทีว่าทำไมเวียร์ ศุกลวัฒน์ถึงตกหลุมรักเพราะแต่ละภาพแสดงไลฟ์สไตล์ให้เห็นชัดๆว่าเธอคนนี้เป็นสาวขาลุยมีกิจกรรมแบบติดดินรักธรรมชาติให้เห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นดำน้ำชมความงามใต้ท้องทะเลหรือเล่นสเก็ตบอร์ดแบบทุ่มสุดตัวจนเหงื่อออกเรียกว่าจากไลฟ์สไตล์และอะไรหลายๆอย่างก็เหมือนว่าจะเข้ากันได้อย่างดีกับผู้ชายสายลุยอย่างหนุ่มเวียร์ดังนั้นไม่แปลกใจเลยสักนิดที่ทำไมหนุ่มเวียร์จะมอบหัวใจให้เธอคนนี้เป็นเจ้าของ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ